สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยเนาะ วันนี้แอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่น้องจ๋างวดประจำวันที่ 26 นะคะ ก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่ 25 กันก่อนนะคะ วันที่ 25 วันที่ 25 เนาะมาดูกันเนาะ วันที่ 25 นะคะนอยเฉพาะกิจนะคะออก 617 นะคะ 617 617 17 แอดหลุดไปนะคะ ล่าง 36 เนาะ 36 แอดก็หลุดไปนะคะ ตารางตัวเด่นเรา 6 มาเนาะ ส่วนพิเศษนะคะ 997 9 มา 7 มานะคะ พี่น้องจ๋า 97 อันนี้เข้าตารางนะคะ ส่วนล่าง 51 เนาะ แอดมี 15 นะคะ มาในตัวกลับ ส่วนบนนะคะ 502 5 มา 0 มา 2 มานะคะ 0 0 มาตัวเด่นเนาะ ตัวเด่นแอดจะทำเครื่องหมายไว้นะคะ ก็คือ 0 2 4 นะ เด่นในตาราง 3 ตัวนะคะ ตารางเข้า 3 ตัวนะคะ ส่วนล่าง 42 เนาะ 42 มา 20 มาแอดตัวกลับนะคะ ตัวที่แอดเน้น แล้วก็ล่าง 42 มาตรงๆ ตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะ ส่วนบนนะคะส่วน VIP บน 082 8228 แอดก็ไม่มีเนาะ ดูหลัก 2 ไม่มี 28 นะคะ ส่วนล่าง 49 นะคะ 49 มาตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า มา 3 หน่อยเนาะ หลุดไปหน่อยนึงนะคะ เกือบแตก 4 หน่อยนะคะ พี่น้องจ๋า มีใครโชคดีกันไหมเนาะสำหรับแนวทางทางช่องพนิดานะคะ ช่องสาวหวึงก็ปังเช่นกันเนาะ ส่วนในกลุ่มนะคะ ในกลุ่ม ตัวเน้นมาหน่อยปกติแอดให้เน้นไปที่42ตัวที่เน้นสุดนะคะ ก็เข้าไปเนาะ 3-4 คู่นะคะ พี่น้องจ๋าอันนี้ในกลุ่มนะคะแอดก็คัดให้อีกต่างหากเนาะพี่น้องจ๋าถ้าใครสนใจอยากจะเข้ากลุ่ม สามารถแอดไลน์มาได้เนาะ เข้าฟรีนะคะ พี่น้องจ๋าช่วงนี้โปรโมชั่นเข้าฟรีเนาะ ไลน์ตามนี้นะคะไลน์ตามนี้เนาะแอดมาแล้วแจ้งด้วยนะคะ ว่าเข้ากลุ่มแนวทางห้องพนิดานะคะ แอดมาแล้วแจ้งแอดด้วยเด้อพี่น้องจ๋าแอดจะได้ดึงเข้ากลุ่มนะคะ ในกลุ่มแอดก็ลงแค่นอยไทยลาวนะคะ พี่น้องจ๋าลาวก็คือลาวพัฒนาเนาะ เดี๋ยวแอดมีเวลาแอดจะ ลง ลาวสตาร์ลาว VIP ลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP นะคะ ลงรอบดึกให้ด้วยเนาะถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามานะคะ เดี๋ยวแนวทางรัฐบาลไทยจะลงในกลุ่มให้ก่อนเด้อ ไปกันต่อนะคะพี่น้องจ๋าไปกันต่อของวันที่26นะคะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยเนาะพี่น้องจ๋าก็ เหมือนเดิมนะคะก่อนไปรับชมมาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ หรือจะลองนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนก็ได้นะคะ สำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้นะคะมาดูกัน สำหรับตารางตัวเด่นในวันนี้ก็จะมี3 5 6นะคะ6หรือ9เนาะ6หรือ9 0 7 4นะคะทีนี้เรามาดูตัวที่แอดจับคู่เนาะ สำหรับ6นะคะ ก็จะมี60 62 63 69นะคะ30 34 35 39เนาะ ทีนี้เรามาดูในชุดกันนะคะ ในชุดกันนะคะแอดก็จะมี54 73 68แล้วก็76นะคะ ส่วนในการเบิ้ลระวังนะคะระวัง66เด้อพี่น้องจ๋าการเบิ้ล ระวัง66กับ55นะคะ การเบิ้ลมาดูหลายตัวนะคะพี่น้องจ๋าแนวทางหลายตัวเพราะว่ารวมทั้งหมด4นอยเนาะพี่ๆก็นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้4นอยเนาะเผื่อพี่ๆ FC ที่มาใหม่เนาะไม่รู้ว่าจะให้เน้นนอยไหนนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นเนาะก็จะมี62หรือ92นะคะ6กับ9ตัวเดียวกันนะคะ ถ้าชอบค่อยกลับหัวเนาะ69 30นะคะ 39เนาะ3663มีแล้วนะคะ ตอนนี้แอดกลับไปให้แล้วเนาะสำหรับในชุดกันนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับในชุดกันเนาะแอดก็จะมีเน้นไปที่45นะคะ73การเบิ้ลระวัง66หรือ99เนาะถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้เด้อพี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะเอาลืมใส่ตัวเด่นให้นะคะ เด่นสุดในตารางก็จะมี6 3แล้วก็7นะคะ ถ้าชื่นชอบก็นำไปเป็นแนวทางได้นะคะ ก่อนออกไปแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยเด้อพี่น้องจ๋าเพื่อเปิดให้เพื่อนๆเห็นด้วยเนาะ คลิปบางคลิปแอดอาจจะยังไม่ไปนะคะ ถ้ากดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนจะได้เห็นเยอะๆเนาะ แอดก็จะได้มีกำลังใจ คำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆเรื่อยๆนะคะก็พยายามทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกๆวันเลยเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ